นะครับแต่วันนี้หมดเวลาแล้วเราคงต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับกลับมาพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปสวัสดีครับ
อยากให้รู้ว่าพ่อรักเราเท่าไร พ่อสอนให้รู้จักคำว่าพอเพียง มีเหตุผลให้รอบคอบรอบรู้มีภูมิคุ้มกัน พอประมาณยึดถือคุณธรรม ตั้งใจมั่นพร้อมเพรียงกันได้ไหม เป็นสัญญาใจ ให้เราช่วยรักษา คำพ่อสอนคำพ่อสั่งช่วยกันทำให้ได้ดังหวังให้เราอยู่ อย่างพอเพียง